ลูกสาวนะแฟนอยากจะสวย
<chuckles>
เดี๋ยวแป๊บนึงไม่นั้นมันห่างจังเลยอ่ะลิชชี่ค่ะขยับมาอีกได้เปล่าเออโอเคขอบคุณเห็นไหมลูกสาวน้ำเขาเป็นการเป็นงาน
โอเค เรียบร้อยนะคะ ครบทุกไมค์
5 4 3 2อ่ะก่อนอื่นเนาะให้แนะนำตัวก่อนเริ่มจากกวาก่อนเลยครับ
ได้ค่ะ แตงกวา มิส ยูนิเวิร์ส สระแก้ว 2025 ค่ะ
อ่ะน้ำลูก
นาฟ ฉัตรธนันท์ เถาสิริพันธ์ มิสยูนิเวิร์ส ปัตตานีค่ะ
เอาแตงกวาก่อนเลยความรู้สึกวันนี้เนาะเข้ากองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะเริ่มภารกิจจักรวาลแล้วครับรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
จริงๆ วันนี้เป็นวันที่ตื่นเต้นมากๆ เลยค่ะ เพราะว่าได้พบกับพี่ๆ นะคะ ผู้เข้าประกวดทั้ง 76 จังหวัดรวมถึงตัวบอสณวัฒน์แล้วก็ทางผู้บริหารทุกท่านค่ะ หนูก็ได้มีการฝากเนื้อฝากตัวกับทางปะป๊าณวัฒน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช
บอส่พูดกับเราว่าอะไรยังไงบ้างครับ
จริงหนูจำไม่ได้อะหนูจำไม่ได้ว่าเขาพูดว่าอะไรหนูเอาพวงมาลัยอะไปไหว้เขาแบบฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ <chuckles> เออเราก็อยากแบบเราก็อยากคือเรามาเข้าบ้านนี้แล้วเราก็แบบแบบไปมาลาไหว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้เจอเพื่อนเพื่อนคู่แข่งเรายังไงบ้างเอ่ยวันนี้
จริงๆตัวหนูอะไม่ได้มองว่าใครเป็นคู่แข่งเลยค่ะหนูจริงๆหนูมาประกวดหนู joy มากจริงๆอะตัวหนูอะคือ การได้มงจังหวัดอะคือที่สุดแล้วน่ะแต่ว่าหนูก็ต้องตั้ง goal ต่อไปตั้งเป้าหมายต่อไปว่าเราอยากจะไปถึงตรงไหนแต่ถามว่าหนูเห็นหนูมองทุกคนเป็นอะไรหนูไม่ได้มองทุกคนเป็นคู่แข่งค่ะหนูมองว่าทุกคนคือมิตรภาพเพื่อน connection
เราต้องเตรียมความพร้อมหรือฝึกอะไรเพิ่มเติมไหมครับสำหรับ
ตอนนี้ก็จะต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของการตอบคำถาม การเป็นนางงามให้มากขึ้น เพราะแม่ๆบอกว่าหนูเหมือนเด็กผู้ชาย หนูก็ต้อง <chuckles> เพิ่มความมีจริตจะก้านมากขึ้นค่ะ แล้วก็เพิ่มในส่วนของ หนูก็ต้องทานอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้น เลือกทานมากขึ้น ออกกำลังกายเรื่องออกกำลังกายหนูออกกำลังกายทุกวันอยู่แล้ว ใช
กั่บกระแสดราม่าตอนนี้แน่นอนเนาะแต่ความค่อนข้างเจอหนักในโลกโซเชียลเราฮิวใจหรือปรับให้มันแบบมาดีขึ้นยังไงบ้างเลยครับ
จริงๆถามว่าหนูมีความรู้สึกบ้างไหมมีบ้างค่ะเล็กน้อยไม่ได้แบบไม่ได้รู้สึกจนไม่สามารถใช้ชีวิตได้เพราะว่าหนูคือหนูก็เป็น marketing อะพี่แล้วก็หนูก็รู้สึกว่ามันเป็นกลไกทางธรรมชาติมันเป็นธรรมดาของโลก social อะไรอย่างเงี้ยเราเข้าใจได้แล้วก็ คำแนะนำทุกอย่างที่เขาอยากให้เราพัฒนาปรับปรุงอะตัวเราก็นำมาเก็บพัฒนาปรับปรุงให้ตัวเองดีขึ้นในเวอร์ชันที่แบบดีกว่าเดิมแล้วครับ
เออใช่ เข้าไปคอมเมนต์เราเข้าไปอ่านเข้าไปสู้กลับกับมันแบบนี้เหรอครับเออ มีสติใจเย็นในการตอบในการอ่าน
อ๋อ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
เออ
คือเขาก็คือเราเป็นนางงามเราก็คือคนของสาธารณะ
อืม
ซึ่งจริงๆมันลามมาถึงเฟซบุ๊กส่วนตัวแล้วค่ะทุกคน หนูก็เลยเลือกที่จะแบบเปิดเพจเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเพจส่วนเฟซบุ๊กอันนั้นน่ะหนูก็ปิดโปรไฟล์เพราะว่าลูกค้าค่อนข้างเยอะ หนูก็กลัวว่าลูกค้าหนูเขาจะไม่ get หรือไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
เราจัดการยังไงอ่ะ ตอบหรือว่า
แม่ๆสอนค่ะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรา
เออ
วันนั้นเราอ่านคอมเมนต์แล้วเรารู้สึกไม่ดี แต่ว่าเราต้องตอบอะ
เออ
เราก็จะต้องตอบว่าขอให้พี่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะแค่นั้นหนูก็สบายใจแล้วค่ะก็ได้ตอบแล้วอืม
เออ แต่ว่าหนึ่งในนั้นก็นอกจากคอมเมนต์ไม่ดีแล้วพัฒนาการความสวยของฟ้าก็คือเหมือนก้าวกระโดดเหมือนกันเนาะ
โอ้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะพี่
เออหลังจากที่มงลงหัวเราแล้วเราก็ต้องมีความสวยเพิ่มขึ้นอันนี้หลายคนแบบชื่นชมเลย
<chuckles> อ๋อขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างเลยครับ
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะเพราะว่านี่อย่างตัวพี่นาฟก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับหนูในเรื่องของความสวยแล้วก็
เออนะ
เอ็นดูน้อง
ใช่แล้วก็มีลูกค้าอีกหลายหลายเจ้าที่เขาให้ความเมตตาแล้วก็เอ็นดูเราในการที่แบบอยากจะช่วยพัฒนาให้เราแบบดีขึ้น
เออ
อืมประมาณนี้
อ่ะ มาถึงคุณนาฟครับวันนี้เข้ากองครั้งแรกแล้วคุณยังไงบ้างเอ่ย
ก็เป็นวันปฐมนิเทศวันแรกนะคะ
อืม
ก็ได้เจอเพื่อนๆทั้ง 76 จังหวัด แล้วก็เจอบอสณวัฒน์
เออ
แล้วก็เจอสปอนเซอร์รายใหญ่ทุกท่านเลยค่ะ ก็ตื่นเต้น
เออก็เหมือนเป็นที่แบบสื่อจับตามองนับอะไรค่อนข้างเยอะแฟนคลับอะไรคนรู้จักนับเยอะอันนี้เรากดดันหรืออะไรยังไงไหมกับการประกวด
ถามว่ากดดันไหม ก็มีบ้างนิดนึงค่ะ เพราะว่าด้วยเวลาที่ก่อนที่หนูจะมาประกวดอะ หนูเหลือเวลาแค่ 7 วันค่ะ แล้วก็จังหวัดปัตตานีคือเป็นจังหวัดสุดท้ายที่ยังมีประกวดอยู่ แล้วก็ที่ทุกคนเห็นกันคือหนูกับพี่ผู้จัดการพี่มิกกี้ก็คือทำกันอยู่2คน ทั้งหาชุด ทั้งถ่ายรูป ก็คือวันที่2ที่นึกได้ก็คือทักหาป๊าป๊า GL บอกว่าให้ส่งชุดมาให้หนูอีกวันนึงที่มงลงสตูดิโอ ก็คือ เป็นการแบบไม่ได้เตรียมอะไร แต่ว่าหนูก็ทำออกมาได้เต็มที่ที่สุด หนูอาจจะไม่ได้ตรงบริบทนางงามในแบบที่ แม่ๆหลายๆท่านอยากให้หนูเป็น เพราะว่าหนูก็เป็นแม่ค้ามาก่อน หลายคนก็อาจจะเห็นหนูเป็นแม่ค้ามาก่อน หนูก็จะพยายามปรับให้ มันตรงบริบทนางงามมากขึ้นค่ะ อันไหนที่หนูผิดพลาดก็เปิดใจเอ็นดูหนูด้วย หนูก็หน้าใหม่ในวงการนี้ค่ะ
อันนี้คือพอมันมีกระแสดราม่านะก็โดนค่อนข้างแบบหนักก็เยอะเราใช้วิธีอะไรยังไงครับโอ้ทั้งแบบไม่ตรงนู่นนี่นั่นตัว
เอาเรื่องสมมงหรือไม่สมมงก่อนเนาะ
เออ
หนูคิดว่ากรรมการวันนั้นเขาน่าจะตัดสิน ถูกต้องแล้ว แล้วหนูก็ ทำเต็มที่มากๆ ระหว่างที่เข้ากองคะแนนหนูอะนำแบบหมื่นกว่าทุกอันเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องไลฟ์สดอย่าง มันจะมีเจลไขสลายเซลลูไลท์เนอะที่เป็นสปอนให้กับปัตตานี หนูก็ไลฟ์สดขายของให้ลูกค้าจนตอนเนี้ยช่องหนูโดนบล็อก แล้วหนูอะไม่สามารถทำแคมเปญ 35,000 ให้บอสได้ หนูก็ทำเต็มที่ที่สุดเท่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะทำได้ค่ะ แล้วก็หนูไม่สามารถห้ามความคิดใครได้เลย แต่ว่าคือความสวยของคนเราอะมีหลายรูปแบบมากๆ อาจจะไม่ใช่หน้าตา อาจจะไม่ใช่รูปลักษณ์ แต่อาจจะเป็นทัศนคติ หรือว่าอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนที่เคยผิดหวังเคยท้อแท้อย่างน้องเขาวันนั้นที่น้องเขาได้มงน้องเขาทักหานับถามว่าทำไมนับถึงจ้างน้องเขา
เออ
ในวันนั้นที่น้องเขาทักมานับรู้สึกว่านับเคยผ่านจุดนี้มาเป็นจุดที่ทุกคนตัดสินเราแค่ภายนอก
เออ
นับก็โอเคเป็นกำลังใจให้น้องก็เลยโอเคจ้างงานน้องช่วยน้อง
แล้วพี่พงษ์พี่แพทเขาให้กำลังใจเราไงเหมือนเขาเชียร์แบบหนักมากเลย
จริงๆกำลังใจจากที่บ้านหนูเต็มที่มากๆค่ะแล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนว่าที่บ้านหนูด้วยว่าทำไมถึงแบบไม่สั่งสอนน้องเลยว่า ให้น้องออกมาชุดแบบนั้นทำไมน้องเดินแบบนั้นคือที่บ้านหนูไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยค่ะแต่ว่าหนูมีความฝันของหนูเองที่อยากจะทำอยากจะสานต่อให้คุณย่ากับคุณพ่อค่ะ
แล้วตอนนี้เรามุ่งเดินพัฒนาตัวเองอะไรยังไงบ้างเอ่ย
จริงๆหนูพัฒนาตัวเองทุกวันอยู่แล้วค่ะคอมเมนต์หนูก็อ่านทุกอันเลยอันไหนที่อย่างเช่นคอบ่าไหล่โอเคอันนี้หนูปรับเรื่องเอวหนูปรับ
เออ เออ
ถ้าแม่ๆเจอหนูข้างนอกแล้วขาหนูไม่ตึงไม่ยาวตีขาหนูได้เลยค่ะแต่อยากให้เอ็นดูหนูหน่อยหนูก็เด็กผู้หญิงคนนึงเนาะอายุ26อาจจะเห็นเหมือนหนูก้านโลกแต่จริงๆหนูเพิ่งอายุ26ค่ะ
อ๋อเออเราต้องปรับตามแบบอะไรให้มันดี
จริงๆเราก็ต้องปรับตามบริบทนางงามแต่ว่าไม่ใช่ปรับจนไม่เป็นตัวเราเพราะว่าเราต้องภูมิใจในแบบที่เราเป็นค่ะผู้หญิงทุกคนมีความสวยในแบบที่ทุกคนมีค่ะ
เออแล้วคำว่าหลานพี่แพทอะเรารู้สึกว่าเออมันได้นางงามนี่แหละก็แพทเชียร์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมี เรา
คือถามว่าช่วยไหมช่วยมาเชียร์วันนั้นค่ะแต่สุดท้ายแล้วก็ต้อง
เออ อยู่ที่เรา
ฟังเสียงแล้วก็เคารพการตัดสินใจของกรรมการแล้วก็ PD ของจังหวัดป๊าป๊าฮอนค่ะ <chuckles>
เออแต่เราก็สู้ที่พอมงแล้วหลายคนก็แบบออร่าเออของนางมันเปล่งประกายออกมาเหมือนกันนะอย่าว่านะ
หนูรู้สึกว่าทุกคนมีออร่าในแบบของตัวเองอยู่ที่ว่าเขาจะ
เออ
proud to be yourself ยังไงส่วนนับก็ proud to be ในแบบของนับที่อยากให้ทุกคนยืนหยัดว่าเราไม่ได้สวยแค่หน้าตาแค่รูปร่างแต่เรามีดีที่ทัศนคติหรือการขายของหรือการใช้ชีวิตของเราด้วย
อืมอย่างใน business คือเรานำโด่งแน่นอนเราได้แน่นอนตัวนี้
<chuckles> คืออยากจะทำให้บอสได้เต็มที่มากแคมเปญ 35,000 แต่ช่องหนูโดนบล็อกแล้วก็หนูไม่รู้ว่ามันจะแบบปลด
โดนบล็อก แล้วได้เมื่อคืนเมื่อไหร่
คือหนูไม่รู้เลยหนูขายเซลลูไลท์อะป๊าป๊าของ
7 วันส่วนมาก 7วัน
อืม
สปอนจังหวัดเราอะ
อ๋อ เออส่วนมากต่อจะบล็อกไม่เกิน7วัน
เรา อะไรนะคะ
ส่วนมากจะบล็อกไม่เกิน7วัน
แต่ว่าแคมเปญหมดพรุ่งนี้ไงหนูก็อยากจะทำทุกแคมเปญเลย
อ๋อหมดพรุ่งนี้ก็ไม่ทันไม่เป็นไรก็เอา1,200,000
ใช่
เอ
หนูตั้งเป้าที่1,200,000
อ อ่ะสุดท้ายอยากให้ฝากขอบคุณแฟนคลับที่เชียร์เราแล้วก็ด้อมฝากด้อมด้วยอ่ะเริ่มจากของฝากก่อนก็ได้ครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะก็สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเดียวกันกับหนูหรือว่าประสบพบเจอกับเรื่อง toxic ในชีวิตในเรื่องการบูลลี่ทั้งเรื่องรูปร่างสีผิวเชื้อชาติใดๆก็ตามแต่ก็สามารถที่จะมาพูดคุยหรือว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้ในด้อมของกวานะคะด้อมกวาชื่อกวาโรงเกลือค่ะแล้วก็มาฝากกดตะกร้าด้วยนะคะเอ็นดูหนูด้วยนะคะ
ฝากน้องด้ว
เออ
ย
อ่ะคุณน้ำด้อมคุณค่ะฝาก
ฝากนาฟี่ต้องมีมงด้วยนะคะตอนนี้มงลงหัวเรียบร้อยแล้วค่ะแม่ๆฝากมาอุดหนุนฝากเปิดใจให้ผู้หญิงคนนี้ด้วยค่ะใน เส้นทางของนางงาม ก็มือใหม่ค่ะ จะพร้อมที่จะปรับปรุงทุกอย่าง
เราก็พร้อมทั้งคู่ไปภารกิจพิชิตจักรวาลเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคเอาสิโอเค
ได้ครับ เย่
ขอบคุณครับ
<chuckles> ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณคร
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ับ ได้ครับ
ถ่ายรูปคู่อาชิดกันหน่อยลูกโอเคสวย
โอเค
เอากล้องพี่ดิมก่อนเลย ยิ้ม